ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องDriveRatthakonนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในเกม UNDECEMBER นะครับ เป็นเกมเกมหนึ่งในมือถือนะครับทุกคน ตัวเกมเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 12 ตุลาที่ผ่านมานะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็ได้เล่นมาสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ก็ <laughs> ชื่อน้องโตนมไม่ใช่นะไอ้น้องนมโตเอ้ย <laughs> ทุกคนก็หวนเอาเองนะครับ เป็นเล่นแบบดาบสองมือนะครับทุกคน มาเริ่มเล่นใหม่ให้ทุกคนเล่นไปพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ นี่มัน อันนี้ก็มาเลือกตัวละครนะครับทุกคน สร้างตัวละครใหม่ครับ มันจะมีเพศหญิงกับเพศชายนะครับทุกคน รอบที่แล้วเราเล่นเพศหญิงไปนะทุกคนนะ เราเล่นผู้หญิงไปนะครับ รอบนี้เราเล่นผู้ชายดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกหน้าตา ก็มีใบหน้าหลายใบหน้าเลยนะครับทุกคนนะ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับทุกคน ว่าอยากจะเลือกแนวไหน หรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็จะมีทรงผมด้วยนะ โคตรเท่เลยนะครับทุกคนนะ นี่โคตรเท่ มีหนวดนิดนึง ทำหน้าดุๆเลย <laughs> โอเคนะครับ เราเอาแบบนี้นะ นี่หัวโล้นไปนะครับทุกคน <laughs> รู้จักพี่เหม่งพาซ่า <laughs> ใช่หรือเปล่า พี่เหม่งนะครับ พี่โล้นนะครับ นี่หนวดชมพู <laughs> ไม่ได้ นี่หนวดแดงนะครับ หรือว่าหนวดขาวดี เราเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ มา เดี๋ยวพี่โล้นพาลุย พี่โล้นพาลุยนะครับทุกคน สร้างเลยนะครับ ตึ๊ก ต่อไปก็จะเป็นชื่อตัวละครนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรเดียเราง่ายๆดีกว่า เอาชื่อผมนี่แหละ ไดอ่ะ โอเคนะครับ มีคนสร้างหรือยังไม่รู้นะ ได RTK นะครับทุกคน เอาชื่อเป็นทางการหน่อย นี่ <laughs> ดูเหมือน เฮ้ย อะไรเคลื่อนไหวไม่รู้นะครับ น่าจะมีเหตุการณ์บุกอยู่ข้างนอกนะครับ บุกจากไอ้ monster นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ยานอะไรไม่รู้นะ สู้รบกันข้างนอกนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะดำเนินการต่อกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็วิ่งออกมา เจอกับใครไม่รู้ เฮ้ย ป้อมเราถูกโจมตีนะครับทุกคน นี่ก็จะเดินหน้านะครับ เคยเล่นมาแล้วนะ ให้ตายเถอะ เจ้าพวกดีฟเหลือขอ เซมเวอร์เกอร์ มันมีอะไรให้ปล้นหรือยังไง ถึงได้มาวุ่นวาย เนี่ย เอาเครื่องยิง มาเลสตาไล่ตามมาด้วยเหลือเนี่ย สถานการณ์ไม่ดีแล้ว ลอยมาอีกแล้ว ทุกคนลบ เฮ้ย อ้อ โอ้ เพื่อนเราโดนนะครับ ท่านผู้โดยสาร น่าเสียดายที่การเดินทางของเซฟเวอร์เกอร์อันสะดวกสบายและปลอดภัยสิ้นสุดลงแค่นี้ ตั้งแต่นี้ไปไม่มีใครสามารถรับรองความปลอดภัยได้แล้ว จำไว้ให้ดี เดี๋ยวเราต้องไปเก็บอาวุธก่อนนะครับ มาเราได้อาวุธมาแล้วนะครับ แต่ยังใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะทุกคน เดินเดินเดิน ไปทางไหนไม่รู้นะ อ๋อ มันต้องใส่อาวุธก่อนนะครับ รอบนี้ผมจะลองเล่นเป็นนักธนูดูนะครับ ดูว่า อ๋อ เป็นสายยิงไกลนะ นี่ก็ได้เลือดมานะครับ พลังชีวิตนะ
You're
เห็นผู้ชายที่อยู่ด้วยกันเมื่อกี้หรือเปล่าเหรอ ไม่รู้สิ ก็เรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนอย่างที่เจ้าเห็นยังไงล่ะ ไม่ว่ายังไงก็คงจะอยู่บนดาดฟ้าเรือ ข้าไม่มีปัญญาช่วยหรอก ลองไปหาเอาเองสิ นี่เกวนช่วยเปิดรั้วให้ผู้โดยสารผ่านไปที ก็ยิงไกลอยู่นะครับทุกคน นูนเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามัน จะเปลืองลูกธนูไหมนะ หรือว่าไม่เปลือง ถ้าไม่เปลืองนี่น่าจะดีนะครับทุกคน เหมือนจะไม่เปลืองนะ ผมก็เพิ่งเคยเล่นนักธนูครั้งแรกนะครับ ไอตัวที่ลองเล่นนั่นเป็นนักดาบนะครับ ชั่ว ชั่ว ตัว แตกเลยนะ <laughs> ธนูลูกเดียวแม่งโคตรแรงเลยนะครับ โอเค มาคุยกับ แองกัส นึกว่าจะโดนเต็มๆแล้วซะอีก ขอบคุณจริงๆกำลังหาพรรคพวกอยู่อย่างนั้นเหรอ แต่ดาดฟ้าเรือมันอันตรายนะ ก่อนอื่นเอาสิ่งนี้ไปก่อนนะ ถึงจะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าก็เถอะ ปลดล็อก skill มานะครับ เราก็ต้องอันนี้ คือสำหรับนักธนู ปักไว้ตรงนี้เลยนะ มันอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่น่าจะเป็น ระยะไกล ใส่ไปก่อนนะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตรงนี้นะครับ เพื่อเลือก skill อันนี้ไม่ได้นะ มันต้องเปลี่ยนเป็นอาวุธ ประชิดนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าเลยนะ โอ้โห ได้อยู่นะ ยิงรัวเลยนะครับทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ แต่มันไม่ มันได้ทีละตัวนะครับ แต่ละคือระยะไกลครับ ก็ถือว่าดีนะครับ รัวเลยอะ เข้าไม่ถึงเลยอะ บอกเลย โคตรแรง โคตรเกรียนอะ <laughs> เหมือนเรามี ปืนเลยอะครับทุกคน ยิงแบบรัวๆ พวกดีฟแห่กันมาไม่หยุดเลยจริงๆ การเดินเรือนี้ค่อนข้างปลอดภัยมาโดยตลอด ทำ quest สำเร็จแล้วนะครับ เราได้ ขวดเลือดกับขวดมานามานะทุกคนนะ อ๋อทำไมค้างอ่ะ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าค้าง มันเปิดประตูให้เราอยู่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องลงตรงนี้นะ เฮ้ย โคตรแรงครับ ยิงรัวๆ ยิงรัวๆ ถือว่าดีนะครับ แบบเราไม่ต้องไปประชิดไอตัว monster เลยนะ ขึ้นยาวๆเลยนะครับ ไม่ใช่นะ ต้องไปฝั่งนู้นนะ ต้องลงบันไดไปนะครับ ตัว โคตรแรง โอ้ย ดิฟพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย ทำไมจู่ๆถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ข้าว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อย แต่ไม่ทันไรก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ซะแล้ว ข้าซ่อนตัวอยู่ตรงนี้และกำลังเฝ้าดูมันกลับไป แต่ดูเหมือนว่าพวกลูกเรือกำลังถูกพวกดิฟดันเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ขัดขวางแต่พวกที่ข้ามมาแบบนี้เท่านั้น แต่คงต้องพัก save worker ของพวกดิฟแล้วล่ะ ไม่ว่ายังไงก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้เครื่องยิงบาลิสต้านี้แล้ว เรามารวมพลังกันคว่ำกระดานนี้ดูไหม เข้า cutscene แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะหมุน ไอ้เหล็มนะครับหรือเปล่า เขาเรียกว่า ธนูยักษ์ ไอ เอาเรือตกแล้วคน เรือยานตกนะฮะ โคตรแหลก เอา ต้องเข้าเกมใหม่ซะงั้น <laughs> มันเด้งครับทุกคน มันเด้งออก เมื่อกี้มันหลุดไปนะครับทุกคน โอเค ยานเราตกแล้วนะครับ เขาเรียกว่ายานหรือเรือนะ น่าจะเป็นเรือลอยฟ้านะ มี ไอ้มังกร ใช่มังกรหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ โอเคนะครับ ท่านลุนอัตเตอร์ ท่านยังมีชีวิตอยู่และโล่งอก พรรคพวกของท่านไปยังตะวันออกมัดลูฟอน ฝากเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านโรซ่าหัวหน้าหน่วยคุ้มกันด้วย เอานะครับ เราได้รางวัล quest มาแล้วนะครับ รางวัล quest ที่แน่นอน เราได้ถุงมือเหล็กกล้า กองพลสำรอง ครับ แล้วก็ได้ skill มานะครับ skill นี่เราต้องเลือก skill สำหรับเรานะฮะ น่าจะเป็นไออันนี้ กิ่งไม้ด้านหน้า นี่นะครับ น่าจะเป็นสำหรับไอลองดูก่อนนะ มันเป็นแนวไหน อ๋อ มันพุ่งไปนะทุกคน อันนี้ ผมว่าใช้อันนี้ดีกว่านะครับ ไอจะได้จูบง่ายดี โอเคนะ อ้าวตายซะงั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill เราก่อนนะครับทุกคน นี่คือ skill ของเรานะมันยังลิงก์ไม่ได้นะครับที่ ถ้า skill มันเข้ากันได้มันจะเพิ่มค่าอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ยิงไปเลยยิงไปเลยนะบังคับทิศทางยากอยู่นะ แบบยิงมั่วๆเลยครับคน ยิงมั่วๆแม่งถ้าโดนนี่คือดอกเดียวคือตายไม่ใช่ดอกเดียว พุ่งออกไปเป็น10ดอกเลยนะ <laughs> โอเค ก็โอเคนะครับทุกคนก็พอหอมปากหอมคอนะครับทุกคน ก็ เมื่อกี้เราก็ทำ ไอ้หน้าไม้ยักษ์นะครับโดนไอ้ มังกรใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้นะ นั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละ เราเข้าปากมันนะครับเข้าไม่ได้นะครับ <laughs> พี่ล้นซ่าจะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ตะลุยด่านต่อไปเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราจะขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับเจอกัน